สวัสดีครับ ไปดูโปรแกรมมวยสัปดาห์นี้ครับ ONE ลุมพินี 94 วันศุกร์ที่ 17 มกราคมนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมวยชกกันสนุกมีประเด็นให้พูดถึงหลังเกมเยอะแยะมากมายอ่ะเดือดกันต่อสัปดาห์นี้ไปดูกันหน่อยว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ คู่ 1 คู่ 2 เนี่ยกติกา MMA นะก็ฟาจาเจอกับชาคลาสนะครับพวกฟิลิปปินส์นี่เก่งนะ MMA อ่ะส่วนคู่ 2 นี่รัสเซียเก่งนะครับอะไรเนี่ยคามิลอฟเนี่ย ตามได้ถ้าเกิดใครจะเชียร์นะครับคามีม็อบดิแล้วก็คู่ 3 ครับ คู่ 3 นี่มวยหญิงนะครับ แก้วตาทรงฤทธาสปอร์ตครับ เจอกับนานากะฮอนดะจากญี่ปุ่น ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยคิกบ็อกซิ่งนะครับ รุ่น 118 ปอนด์แล้วก็คู่ 4 ครับ อายัดอันบัตนะครับ เจอกับปันนะฮายาชิจากญี่ปุ่น คู่ 5 นาตาเลียเดียสโควาครับ เจอกับเทเลอร์แมคคัตยี่ครับ เคยมาต่อยแล้วนะเดียสโควาเนี่ยโหดใช้ได้เลยอะส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ครับโอทิสแบ็คฮอนคู่ปรับเสือคิมนะฮะคู่ปรับก้องไก่นี่มวยไทย ตัวนี้หมัดดี เจอกับเป็นต่อ SP กันศาสตร์แป๊ะมีนบุรีโอ้ถือว่าเป็นงานหนักของเป็นต่อเหมือนกันนะเนี่ย ดูว่าจะ ผ่านได้ไม่ได้นะครับ เดชภูผาโชติบางแสนครับ เจอกับเหิน NF ลูกสวน เดชภูผานี่ก็เคยมาคว้าโบนัสแล้วเหมือนกันนะ เช่นเดียวกับเหินไฟที่แล้วก็ได้โบนัสอาวุธหนักแรงทั้งคู่ คู่นี้น่าจะสนุก ส่วนคู่ 8 ครับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับ คนนี้ก็มาคว้าโบนัสน่าจะ 2 ไฟแล้วนะครับ เจอกับยอดดอยแก้วสำลิดโอ้โหนักชกกำปั้นหนัก คู่นี้รับประกันความเดือดนะครับเพราะเป็นมวยบู๊กล้าแลกกล้าบวกทั้งคู่นะครับไม่รู้ว่าใครน็อกใครนะ ส่วนคู่ 9 ครับขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีครับหรือว่าสอเดชพันธ์เจอกับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้โอ้โหคนนี้จอมเก่านะเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของก้องบุรพาที่ได้มาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีนะครับ113 ปอนด์นะครับมีนับมีน็อกแน่นอนคู่นี้ แล้วก็ คู่ที่ 10 ครับสู้ศึกทีซีมวยไทยเปิดตัวครั้งแรกใน ONE ลุมพินี เป็นอีกหนึ่งนักชกที่แฟนมวยอยากให้มานานแล้วนะสู้ศึกเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาต่อยอยู่สายศึกเพชรยินดี ตอนนี้ข้ามไปพลังใหม่แล้วนะครับก็สามารถมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีได้นะครับเจอกับกิจเพชรพีเคแสนชัย คนนี้มาหลายครั้งละแฟนมวยรู้จักดีนะครับอาวุธหนักแรงทั้งคู่นะฮะเตะขาต่อยหมัดฟันศอกคู่นี้เดือดอีกแหละนะฮะจะนับน็อกไหมจะโบนัสแตกไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน ส่วนคู่ที่ 11 ครับคู่รองครับพิชิตชัยพีเคแสนชัยครับเจอกับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับ122 ปอนด์โอ้พิชิตชัยไฟที่แล้วเนี่ยเจอกับลามาดานออนดาร์ก็สู้ได้สนุกนะครับแต่ก็แพ้ไปหมัดหนักนะครับร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่แล้วพิชิตชัยส่วนทางด้านเพชรไพลินเนี่ยเป็นมวยเข่ามีหมัดมีศอกเสริมโอ้คู่นี้ สนุกอีกคู่คีน่าดูนะครับคู่เอกครับผึ้งหลวงบ้านแลมบ้าครับที่ล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะขึ้นชั้นไม่สำเร็จเจอกับอาคิฟกูลูซาดานะครับคนนี้ที่เป็นลูกศิษย์ของชิงกิสอาราซอฟนะครับไฟที่แล้วนี่ถล่มน็อกสมิงดำลูกสวนแบบชนิดโหดมาก ไฟนี้ก็เลยได้สิทธิ์ขึ้นชกเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์เลย เจอกับผึ้งหลวง ที่ก็เคยชนะสมิงดำลูกสวนมาเช่นเดียวกัน แต่ชนะแบบคะแนนนะชนะเบียดเบียดแต่อาคีฟนี่มันถล่มน็อกสมิงดำเลยอะถือว่าโหดแม่คู่นี้นี่เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผึ้งหลวงอาคีฟรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์อ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาไล่เรียงคู่มวยให้ดูเฉยๆว่า สัปดาห์นี้มีคู่ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเอาไปทำการบ้านนะครับชอบคู่ไหนเชียร์คู่ไหนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาใต้คลิปนะครับแต่ตอนนี้ผมมีในใจและมวยชอบเดี๋ยววันศุกร์จะมาฝาก ทัศนะให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับเอาไปรายการเอาคู่มวยไปทำการบ้านก่อนนะครับเชียร์ใครแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ